สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาขายรหัส ซึ่งรหัสนี้ก็เป็นรหัสที่ ผม
Chegou a hora.
ปั้นขึ้นมาเองนะตั้งแต่ แรงบอลจนถึงแรงไดมอนด์ เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสี่สิบเอ็ด ซึ่งรหัสนี้เดี๋ยวมาดูว่าของมีอะไรบ้าง ดูจากปืนก่อนนะ นี่เป็นสายเติมนะ ปืนนี้ก็ ของฟรีอันนี้ อันนี้ เอ เค ก็ของฟรี ครับ เฮ้ย นี่ของใหม่ อันนี้รหัส สองร้อยบาทนะ สองร้อยบาท โอ้ กิน ก่อนไม่ค่อยมี เอาปืนนี้มีเยอะ เยอะนะ ห้องห้องฝันก็มี เฮ้ยอันนี้ต้องเติมต้องเติมต้องเติมเอาเนี่ย มาดูลูกซอง เฮ้ย สองมันแล้วก็ไม่ถาวร นี่ก็ดีมากเลยนะ ซองมันนี้ก็ของฟรี ก็มีตัวนี้ด้วยของฟรี จากอุยาพาร์ตอันนี้ก็ เฮ้ย เอ็ม ห้าเก้าศูนย์อันนี้ต้องแรงไดมอนด์นะแรงไดมอนด์หนึ่งเนี่ย จะได้ sniper ลอง sniper ไม่ sniper Barrett ปืนพกไม่มี ระยะประชิด กระทะ มีตัดหัวฉลาม ไม้เบสบอล ดาบคันตนะ ดาบคันตนะ
Chegou a hora. Solta o som.
ดาบคันตนะก็พอได้นะ ไม่มีเขียวด้วย มีเขียวด้วย หมัดก็ไม่ค่อยมีเอ้ยไอ้วัวไอ้วัวเติมไหมนะ นี่ไอ้วัวเติม นี่ก็ต้องเติม เนี่ยไอ้วัวต้องเติม นี่ก็ต้องเติมบุญยาพาร์ท เดี๋ยวไปดูอื่นๆกัน นี่เสียงอะไรนะขอโทษที ต่อไปไปดูที่การแต่งกาย เออนี่ก่อน ที่โชว์ปืน ที่โชว์ปืนมีอะไรบ้าง อ๋อที่โชกุนก็มีปืนเยอะนะ เดี๋ยวเราไปดูการแข่งขัน มาปุ๊บชุดเซ็ต เฮ้ยชุดนี้ หัวเขาฮิตกันนะหัว หัว อันนี้ต้องเติมเอาเว้ย ต้องเติมไม่ครบสองอันนี้ สอง ผมเติมมาดนี้เติมมาแล้วสี่ ห้าผมเห็นนะผมเติมแล้วสี่ครั้ง อันนี้ก็หัวจำได้มีเยอะจริง อ่ะชุดเซ็ต ป่า หน้ากาก อันนี้น่าจะสุ่ม น่าจะสุ่ม ตู้ โอ้โห เสื้อ ไม่มีเกงช้างด้วย ก็ต้องใส่เกงช้างด้วย เสื้อ ก็รหัสก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูส่วนของ
Chihuahua, Socks.
อันนี้กัน ฮะ เติมมาแล้ว ขั้นสี่ เติมมาแล้วหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบเพชร มันจะไปซื้อ ของ กลับมา ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะก็ แค่นี้แหละบ๊ายบายฮะ
Chihuahua, Socks.